สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมา ทดลองบีบว่าใครสโลว์กว่ากันค่ะ ระหว่างของไม่แท้ที่เฟิร์นซื้อมานะคะ ที่สโลว์มากตัวนี้ กับของแท้ทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ ดูด้วยก็จะมี
อะไรบ้างครับ
I love orange ส้ม ไอบูม สีส้มค่ะ
โอ้
แล้วก็ I love strawberry strawberry ของ ไอบูม แล้วก็อันนี้นะคะเป็นซาลาเปา cutie creative
โอ้โหเพราะว่า ไอ้ผู้ท้าชิงเนี่ยขอดูหน้าตาผู้ท้าชิงหน่อยสิเขายังกล้าสู้อยู่ไหมเนี่ย
อืม นี่ค่ะผู้ท้าชิงเรา
ขนมปังห้าสิบเก้าบาท
หกสิบก็ได้
สิบก็ได้นะจริงๆมีอีกตัวหนึ่งคืออะไรคะ น้องเฟิร์นเอามาแข่งนี่ไงไหนไอ้ตัวนี้คืออะไรกล้วยเหรอ
นี่เป็นคาเฟ่ดีเอ็นกล้วยเคลือบช็อกโกแลต
อ๋อ
นี่สโลมาก
นี่สโลว์มากเลยนะ
แทบไม่ขึ้นเลย
อืม
กดแล้วมันไม่ยอมขึ้น
พอเราเป็นห่วงเจ้า ขนมปังห้าสิบเก้าบาทซะเหลือเกิน โอ้โหขนมปังเอ้ยกลับบ้านไปก็ยังทันนะอย่ามาสู้กับพี่บัวขาวเขาเลย <laughs> ตายแน่
บัวเขียว
บัวเขียว คือตัวอะไรครับ
โนวี่ค่ะ
สโนวี่
มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแรหรือเปล่า
อืมแต่มันน่ารักสุดเลยใช่ไหม
เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยได้เล่นแล้วแต่ตัวนี้เป็นแบบ
อ๋อ
ไอบูมตัวแรกของเฟิร์นเขาชอบมาก
กลิ่นหอมด้วยเนาะ
ใช่ กาวหลุดเหมือนกัน
กาวหลุดมันก็โอเค
ดูแลไม่ดีเสียดายมากเลยถุง
ใช่กาวหลุดแต่ข้างในยังโอเคอยู่
ใช่
อ่าเราจะเริ่มการ
battle
battle น้ำบัดนี้เริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เอา I love ส้มไอบูมก่อน
ไอ้เริ่มส้มก่อนนะ ไอ้ส้ม มันเรียกสั้นๆว่าไอ้ส้ม
ระหว่าง ขนมปังห้าสิบบาทกับส้มไอบูม
ขนมปังห้าสิบบาทกับอะไรนะคะ
ส้มไอบูม
ส้มไอบูมราคา หลายหลายร้อยหลายร้อยเลยทีเดียวนะ
จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาทีละตัวให้ดู ชอบกินตัวนี้มากเลยกลิ่นเหมือนส้มดิ
อืมอยู่หลังกล้องพ่อยังได้กลิ่นเลยไหนลองบีบดูสิครับ
ชอบมาก
โอ้โหน้องบัวเขียวพ่อถ้าหากจะแย่แล้วล่ะสู้ไม่ไหวแล้วมั้ง
บัวชมพู
บัวชมพู
และนี่คือขนมปังหกสิบบาทของเรา
โอ้แต่เขาก็ยังสโลว์อยู่นะ
ทีนี้มันจะพยายามบีบด้วยแรงเท่ากันนะคะ
อย่างยุติธรรมเลยนะไม่เข้าข้างใครเด็ดขาด
ก็อยากจะเข้าข้างของแท้นะ
เอาเหรอเธอนี่ไม่ยุติธรรมเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้สโลว์กว่านิดนึง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยอะ รออีกสักทีไหมคะ แย่แล้วน้องส้มเราแข่งแบบสามรอบตัดสินเลยไหมน้องเฟิร์น
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เฟิร์นบีบให้แน่นเท่ากันทั้งสองมือนะคะ
หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ไอ้นี่สโลว์ว่ะ
ชนะสองศูนย์เลยอะตกรอบพอเฟิร์นเอาไปไว้เลยบนถุงกันโอ้ยน้องส้มสมหวังเราตกรอบไปแล้ว
ต่อไปเป็น cutie เพื่อนว่าอันนี้เป็นเรื่องมาผิดมันไม่ค่อยสโลว์
เหรอแต่เพราะว่าก็โอ้โหสโลว์อยู่นะ cutie นี่โอ้โห รอบนี้เราจะเชียร์ใครดีวะ
เอ๊
อ่ะพอช่วยยกอันนี้ออก
นี่อาจจะต้องยกขึ้นมานิดนึงเพราะซาลาเปามันแบน
อ่าได้ค่ะ
ถ้างั้นเอาแบบนี้กันนะ
อือฮึ
หนึ่งสองสาม สองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ เห็นไหมนี่เราว่านะ
อือหือชนะขาดกันเห็นเห็นเลยนะ
นี่
อืมห้าสิบเก้าบาทเรา
ยอด
สโลว์เกินราคาจริงๆน้องเฟิร์นนะอ่าแต่ไอบูมตัวนี้จะชนะไหมน้องเฟิร์นอ่าลองดู
คือไอบูมเขาก็สโลนะ แต่อันนี้เราแค่เอามาเล่นๆเฉยๆเพราะว่าความจริงเราดูที่แบบเราชอบ รูปทรงที่เราชอบเดี๋ยวบีบสตรอเบอรี่ให้ดูก่อน
โอ้ยหอมด้วยอ่ะ อืม
หอมสตรอเบอรี่มาก
เพราะว่ามันได้เปรียบตรงของแท้นี่มันมีกลิ่นนะแล้วเนื้อมันดีกว่านะ
หอม ใช่เนื้อมันจะแน่นกว่าส่วนนี้มันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้
ต่างกันเยอะเลยอ่ะ อืม
แล้วแพ็กเกจก็สวย
ใช่
แบรนด์ดังอีกต่างหาก
อือหือ
อุ้ยตำหนิ
<laughs> เริ่มมีตำหนิแล้วเพราะเล่นมานาน
นานมากตัวนี้โอเคหนึ่งสองสาม เท่ากันนะ
เท่ากันเหรอ
เสมอ
เสมออ่าเสมอก็เสมอรอบแรกเสมอรอบที่สองนะครับ
หนึ่งสองสาม อันนี้สโลว์กว่านิดนึง
อืมผมรู้สึกเหมือนขนมปังยังสโลว์กว่านิดนึงอ่าต้องมีรอบที่สามแล้วล่ะรอบล้างตาแล้วล่ะตัดสิน
สองสาม
แรงเท่ากันนะน้องเฟิร์น
ไอ้นี่นิดนึง
นิดเดียวนะจริงสูสีมากเลยนะคู่นี้สูสีนะใช่ไหม
ฮ่า สีใช่
ที่ว่าเห็นว่าสูสีกันมากแทบจะตัดสินไม่ได้เลยทีเดียว
ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ น้องจิ๋วของเรา ลองบีบดูนะ
อือหือ แทบจะไม่ขึ้นเลยนะน้องเฟิร์นนะ
เมื่อไหร่มันจะ
แต่ตอนนี้พ่อว่าก็ทำได้เหมือนเนาะ
ใช่เหมือนมาก
ตรงส่วนของกล้วยนี่ลายเหมือนมาก
นี่ แล้วเขาแบบผ่านเฉียง
อืม
น่ากินมาก เฮ้ย
อืม
โอเค
เอาละได้เวลา battle แล้วน้องเฟิร์น
ตรงนี้มันมีแท็ก
มีแท็ก
แถมตัวก็เล็กๆกลัวเรนโบว์หลุดอีกต่างหาก
นั่นน่ะสิ โอ้โห เราจะทำยังไงกันมาดิอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้เพราะว่ากล้วยนะเห็นด้วยสายตาเหมือนกันตัดสินว่ายกที่หนึ่งกล้วยชนะอ่า
กล้วย เรียกคราวนี้มีโอกาส
ให้โอกาสสิยกที่สองยกที่สองเฟิร์น
ชัว
วิมัน slow อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ
ตัวเล็กแต่มาแรงนะคะ โอ้ยเรียนโบหลุด
เรนโบว์หลุดจริงๆด้วย โอ้เดี๋ยวเขายอมเสียสละเรนโบว์เลยนะเนี่ย
หนึ่งอุ้ยเผลอกดก่อน
อ่ะเอาใหม่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
เทคนิคคือต้องกดพร้อมๆกันด้วยใช่ไหมครับ โอ้ยกล้วยชนะขาดเลยอืมตบมือให้เลยกล้วยชนะขาดเห็นเห็น
กล้วย
โอ้โหสุดเราก็ได้แชมป์แล้ว
แชมป์ของวันนี้คือตัวจิ๋วของเรานั่นเอง ถึงจะตัวจิ๋วแต่ก็มาแรงนะคะสำหรับวันนี้นะคะฟินต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะกับการประลองสกุชชี่สโลค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เฟิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย